ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นคนพิมพ์ดีกพรทั้ง 6 ท่าน และผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่น ของกพรประจำปีพุทธศักราช 2565 ทั้งสองท่านด้วยนะคะ
และต้องขอขอบคุณสสทด้วยนะคะ ที่ได้ทำระบบให้พวกเราได้โหวตออนไลน์ ช่วยอำนวยความสะดวกทำให้ปีนี้ชาวกพรของเรา มีผู้ร่วมโหวตถึง 448 คน หรือเกือบ 86% เลยค่ะ
สำหรับผลการดำเนินงานของกพรประจำเดือนมกราคม 2566 ที่ผ่านมา มีอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันเลยค่ะ เริ่มต้นศักราชใหม่ปี 2566 อพรนิรันดร์เข้าร่วมพิธีลงนามถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี นำโดยดร.ณัฐพล รังสิตพล ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารระดับสูง ถวายแจกันดอกไม้ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ ปี 2566 ณ ศาลาสหไทยสมาคม ในพระบรมมหาราชวัง นำทีมคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กพร.ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรขึ้นปีใหม่ พร้อมทั้งรับพรปีใหม่ จากนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม เพื่อความเป็นสิริมงคล ณ อาคารสำนักงานปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม
เป็นประธานเปิดโครงการเหมืองแร่ปลอดภัย ห่วงใยประชาชนปี 6 มอบการดูแลสุขภาพอนามัยที่ดี ให้เป็นของขวัญปีใหม่กับประชาชนโดยรอบสถานประกอบการเหมืองแร่ และบริเวณใกล้เคียง ในพื้นที่จังหวัดราชบุรี และสุรินทร์ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของสรข3โดยอพรได้ให้กำลังใจในการทำงานแก่เจ้าหน้าที่ และอวยพรปีใหม่ให้มีความสุข มีสุขภาพกายใจที่แข็งแรง พร้อมร่วมกันขับเคลื่อนภารกิจงานของกพรให้บรรลุเป้าหมาย ณ สรข3จังหวัดเชียงใหม่
เยี่ยมชมการทำเหมืองหินอุตสาหกรรม เพื่ออุตสาหกรรมก่อสร้าง และโรงโม่หินของบริษัทสุภศิลาชัยจำกัด อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ซึ่งอพร.ได้ให้คำแนะนำในการติดเซ็นเซอร์ เพื่อควบคุมการทำงานของเครื่องจักรให้สอดคล้องกันเป็นระบบ รวมถึงการนำระบบ GPS มาใช้กับรถบรรทุกหินจากเหมืองเข้าสู่โรงโม่ เพื่อให้สามารถบริหารจัดการใช้รถบรรทุกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ร่วมแสดงความยินดีเนื่องในโอกาสงานวันคล้ายวันสถาปนากรมทรัพยากรธรณี ครบรอบ 131 ปี และร่วมบริจาคเงินให้กองทุนสวัสดิการกรมทรัพยากรธรณี เพื่อนำไปบริจาคให้กับองค์กรสาธารณกุศล ณ บริเวณห้องโถง อาคารเพชร กรมทรัพยากรธรณี
รพร.อดิทัศน์เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการเร่งรัดติดตามการใช้จ่ายเงินงบประมาณ และผลการดำเนินงานของกพร.ครั้งที่ 1/2566 ณ ห้องประชุมดีบุกชั้น 2 กพร.
รพร.เศรษฐรัตน์เป็นประธานการประชุม คณะทำงานข้อมูลข่าวสาร และความมั่นคงปลอดภัยข้อมูลข่าวสารกพร.ครั้งที่ 1/2566 เพื่อเป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาข้อร้องเรียน ณ ห้องประชุมโพแทสชั้น 2 กพร.
ไปดูผลการดำเนินงานของหน่วยงานต่างๆกันบ้างค่ะ จัดการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ ถ่ายทอดองค์ความรู้ หัวข้อ เทคโนโลยี การคืนชีพ สร้างแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า เพื่อสร้างธุรกิจใหม่ ภายใต้โครงการพัฒนาต้นแบบการจัดการ แบตเตอรี่ยานยนต์ไฟฟ้าใช้งานแล้ว เพื่อนำกลับมาใช้เป็นอุปกรณ์กักเก็บพลังงาน ณ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยี พระจอมเกล้า เจ้าคุณทหารลาดกระบัง กรุงเทพมหานคร อนุญาตสิทธิสำรวจและทำเหมืองแร่ ประเภทอาชญาบัตรผูกขาดสำรวจแร่ 2 แปลง อนุญาตโรงโม่ บด หรือย่อยหิน 1 ราย โรงประกอบโลหกรรม 1 ราย เปลี่ยนแปลงแผนผังโครงการ 1 แปลง และประทานบัตรสิ้นอายุ 4 แปลง โดยสามารถจัดเก็บค่าภาคหลวงแร่ได้ 264.26 ล้านบาท ซึ่งเป็นค่าภาคหลวงแร่ประเภทหินอุตสาหกรรม 82.26 ล้านบาท
ติดตามการสำรวจลักษณะธรณีวิทยาแหล่งแร่ การสำรวจธรณีฟิสิกส์ และการเก็บตัวอย่างแร่สำหรับการสำรวจหาพื้นที่ที่มีศักยภาพของแร่หายาก รวมทั้งเก็บตัวอย่างหางแร่ที่ได้จากการทำเหมืองแร่ดีบุกในอดีตสำหรับนำไปประเมินองค์ประกอบทางแร่ในห้องปฏิบัติการ และการประเมินปริมาณสำรองแร่ในพื้นที่จังหวัดระนอง สุราษฎร์ธานี ชุมพร และประจวบคีรีขันธ์ ตรวจประเมินประสิทธิภาพ การปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม และเฝ้าระวังคุณภาพสิ่งแวดล้อม จากการประกอบการเหมืองแร่ ในเขตจังหวัดราชบุรี 21 ราย และตรวจประเมินโรงโม่ บด หรือย่อยหิน 13 โรง
ดำเนินโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการขุมเหมืองเก่าให้เชื่อมโยงกับความต้องการใช้ประโยชน์ในชุมชน โดยลงพื้นที่สำรวจขุมเหมืองพร้อมทั้งเก็บตัวอย่างน้ำเพื่อส่งวิเคราะห์คุณภาพน้ำในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต 14 บ่อ นครศรีธรรมราช 11 บ่อ และระนอง 1 บ่อ ตรวจสอบการประกอบการเกลือสินเธาว์โดยวิธีการต้มและวิธีการตากในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี 50 ราย ตรวจสอบการขออนุญาตขนแร่ แต่งแร่ ครอบครองแร่ 6 ราย
ตรวจสอบการปฏิบัติตามพรบแร่พ.ศ. 2560 และการปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน และแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่กำหนดสำหรับผู้ประกอบการเหมืองแร่ ในพื้นที่จังหวัดลำปาง แบ่งเป็นโรงแต่งแร่ 16 ราย ประทานบัตร 1 ราย ร่วมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ หัวข้อ การจัดทำแผนปฏิบัติการ ด้านการพัฒนาระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณพ.ศ.
2566 ภายใต้โครงการการพัฒนาและผลักดันแผนระดับที่ 3 ของกระทรวงอุตสาหกรรม และบูรณาการเชิงพื้นที่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อระดมความคิดเห็นจากภาคส่วนต่างๆ เพื่อนำไปกำหนดแผนการปฏิบัติการ ด้านการพัฒนาอุตสาหกรรมระดับจังหวัด ณ โรงแรมเลอเอราวัณ จังหวัดพังงา
ตรวจสอบการทำเหมืองแร่ และโรงงานโม่ บด และย่อยหิน ในพื้นที่จังหวัดตาก รวมทั้งร่วมรับฟังความคิดเห็นการขอประทานบัตรทำเหมืองแร่ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ ร่วมงานสัมมนาเชิงปฏิบัติการ หัวข้อ เทคนิคการบริหารจัดการเรื่องร้องเรียน จัดโดยกองตรวจราชการ สำนักงานปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม ณ โรงแรมแคนทารี จังหวัดนครราชสีมา
สรุปข้อมูลการให้บริการแก้ปัญหาซ่อมบำรุงคุรุภัณฑ์คอมพิวเตอร์ แบ่งเป็นตามประเภทปัญหารวม 21 เรื่อง แบ่งเป็นคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อป 3 เรื่อง เน็ตเวิร์ก 5 เรื่อง และซอฟต์แวร์ 13 เรื่อง ปิดท้ายกันด้วยกิจกรรมจิตอาสา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุที่บรรพชาอุปสมบท ถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยบดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา จำนวน 99 รูป ณ วัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรีค่ะ
ชาวกพรของเรามีผลงานโดดเด่นเป็นประจำทุกเดือนเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ก็เพราะพวกเราชาว Dpim เป็นคนพิมพ์ดี ปฏิบัติหน้าที่โดยยึดหลัก3ชอช่วยเหลือ ชื่นชม และเชิดชูกันค่ะสำหรับเดือนหน้าเราจะมีผลงานอะไรมาให้รับชมกันอีก อย่าลืมติดตามกันนะคะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา3คนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ที่ YouTube Dpim Channel สำหรับวันนี้เรา3คนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ